ตัว ทำแบบนี้ได้ป่ะ
ทำอะไร
แบบนี้ไม่มีอะไรเลย
แล้วไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ร้องเร็ว
เฮ้ย
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
ถ่ายพี่หน่อยนะ
พี่ชีพ่อกินอันนี้ได้ไหมลูก
ตัว
น้ำเปรี้ยว น้ำเปรี้ยวใครอ่ะ
ตัว เก๋าเปล่าเราอะ
อ้าวเก๋าไม่เก๋ากินเกาเหลาไม่จ่ายตังค์อะอะไรอ่ะ
เก๋าเปล่า ทำแบบนี้ได้ป่ะ
ทำอะไร
ไม่ตัวทำอะไร
ทำลูกยังทำมาสองคนแล้ว
คนที่ถามได้ปะล่ะ
ทำได้
ทำหมันไปแล้วหรือไม่ อ่ะตัว
ว่าไง
ทำตามเขาไม่ยากมาเดินมานี่เพราะว่ามันต้องข้ามกำแพงแหละ
ทำอะไรไหน นักร้องข้ามกำแพงเหรอ
ไม่ใช่ยืนทำแบบนี้ มือเท้าเอว
อ่า
ข้างมือเท้าไว้
อ่า
ขาต้องไกลๆแบบนี้
อ่า
แบบนี้ไม่มีอะไรเลย
แล้วไงอย่าบอกนะจะถูกกางเกงเขาอะ
เอ้ยเขาไม่เล่นกันแล้วแบบนั้นอะ
ออกไม่ได้นะ โอเค
อุ้ยมือเขาเคล็ดเลยอะ
เหรอ
เขาทำเยอะ
ใช่เหรอ
ใช่
ยังไงยังไงนะ
สูงๆหน่อยมือเท้า
ไหน
ไม่ต้องสูงเท่าไหร่แค่นี้พอขา
อ่ะ ไหน
ไกลหน่อยไกลหน่อยขาไกลๆหน่อย
นี่
ไกลๆหน่อย
พี่ชีเล่นแบบเหรอ
นี่พี่ชีดูนะพี่ชี
พี่ชีเหรอ
หลบแม่หน่อยนะโอเค
Okay.
ขาอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค
เออ
ไปคุยกับลากมะม่วง
โอ้ยโอ้ย ไอ้สัส อันนี้ก็ดิ
เดี๋ยวที่
อันนี้ก็ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเคไหม โอเคไหมเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บตรงไหน
ไอ้สัส เคสตีเหี้ย เตะแม่งเลยอะไรนี่คืออะไรจะให้ทำแบบนี้โอ้โห
รู้สึกผิดเลยอะพอเห็นเจ็บเรารู้สึกผิดเลย เจ็บไหมอะ
เจ็บ ไปไหนไปหาหมอ
อย่าไปทำตามนะคะมันเจ็บ
Later.
ตามผมอย่างนี้ ง่ายๆง่ายๆ ยืน มือเท้าสิ ถอยห่างห่างมือเท้าหัวก้ม ดันไว้
เปิด
ถอยอีกถอยอีก เออดัน
เฮีย ไอ้ร้องเร็ว
หัวทิ่ม
ดังเกือบโดนทรายเลย
จะนั่งเกือบหักเลย ตายโดนอีกแล้ว เร็วเอานอนนอนเร็ว ดูว่าพี่หน่องทำได้หรือเปล่านะครับนี่ทำแบบนี้พี่ นี่ทำแบบนี้มางี้มางี้ มือไหนท่านมือไหน ดูว่าพี่หน่องทำได้หรือเปล่ามือนี้เหรอ เฮ้ยใกล้ไปถอยอีก เออก้มหัวด้วยก้มหัวด้วยเออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใจหาย
เฮ้ยมันต้องแบบนี้
ขนาดมือไหนขนาดมือไหน
ถนัดมือนี้
มือนี้
นี่ใช่ถนัด
ไกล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 
นี่นะ
อ๋อต้องอย่างนี้
เออ
เออเชี่ยเล่นไม่ได้เล่นไม่เป็นเลย
ใช่ ไม่เป็นเหรอ
เออเล่นเป็นก็ได้อย่างเขาเนี่ย
ไหนไหนอีกทีนี้ไหนขามันต้องไปข้างหลังเว้ย
อ๋อมันต้องยื่นไป
เออขาต้องไปข้างหลัง
ดูได้แค่นี้
เฮ้ย
เออ
ถอยอีก
ตึงแล้วอีเหี้ย
ไม่จริงหรอก
จริง
ไม่จริงหรอกหัวต้องก้มเยอะๆไม่ตึงหรอก
ตึงแล้ว สัตว์
ไหนตึงยังไงเนี่ยถอย
ขามันไม่ยื่นไปข้างหลังอ่ะ
ขาต้องถอยไปข้างหลังอีก
กูบอกว่าตัวกูมันยืดได้แค่นี้ เหี้ยนี่ก็เหมือนตอนมึงก้มหัวเก้าอี้อย่างเงี้ยกูก็ได้แค่เนี้ย
ไหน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  ไหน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 
เนี่ยตัวกูได้อยู่แค่นี้
ก็ เอามือดันไว้
โอ้ยไม่ได้
ไม่ได้เหี้ยเลยนะ
เนี่ยไม่ได้อะดูพี่ชาติ <coughs> ดูพี่ชาติไหม
ไม่ได้ไม่ได้พี่หน่อง
สัตว์ร้องไม่ได้
ไม่ได้
เจ็บแม่
ดู
ลุกยังลำบาก
นี่ เนี่ย เป็นอะไรไม่ได้เนี่ย
ทำ เออ
เนี่ยเป็นอะไร
วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
ญาติเขา สัตว์ร้องไม่ได้
นี่ก็ไม่ได้หัวมัน้ไม่ถึง
โอ โอ้เขาจะเสียไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเล่นแต่ละอย่างน้ำหนักก็ไม่ใช่น้อยๆเลย
ให้พี่สำราญทำให้ดู
พี่อำลานพี่อำลานโชว์น้องโชว์น้อง
โชว์อะไรกูโคตรไปเมื่อกี้จะโชว์อะไรเนี่ย
เร็ว
โคตรไปไม่เป็นมันจะโชว์อีก
เร็ว
ไม่ได้ต้องอย่างนี้
เอ้ย
เร็วมาแล้วโชว์รองเท้าหน่อยโชว์รองเท้าหน่อย
นี่ไงอะเนี่ยโชว์อะไรเนี่ย
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มันไม่มีห้องน้ำ
ตัวดูดิ รองเท้าพี่สำราญสวยอะ
อ๋อนี่ห้องน้ำคือเรื่องของรองเท้า
ถ้าพี่สำราญแบบ แอคไหม
ไม่คุยแล้ววะ
ดูรองเท้า
มาดูรองเท้าหน่อยเร็ว
เท้าดูนี้
เร็ว
มันกระซิบกระซาบกันด้วยมัน
เอาดูรองเท้าแหมห่วงรองเท้าดูดิ
สีมันแสบตา
เออโอ้โหห่วงรองเท้าอ่ะ
ทำไมข้างขวาไม่เข้าข้างซ้ายวะ
เออทำไมไม่เหลือไม่เหลือ
ไปเที่ยวมา
ข้างบนสิเฮ้ย
กลัว เล่นอะไรก็กลัวมันจะไปทำอะไรพี่เราบ้าหรือไง เออไม่ทำเอาดิ
เออ
ไม่ได้ทำอะไรดูโอ้เอ้ยไม่น็อก
น็อกเลยนะ น็อกเลยนะ
ไม่น็อกอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ทำไมเดินท่านั้นอ่ะ เฮ้ยว่าทำไมเดินท่านั้นล่ะ
โอ้ เสียโธ่ เนี่ยกลัวน้องนุ่งจะแกล้งอะไรโอ้ตายตาย
ใครมันจะแกล้งได้ลง
เออมีใครทำอะไร
แกล้งได้ไม่ลงแกล้งไม่ลงหรอก พวกมึงไม่เคยไปแต่กูคิด
ทรายเต็มตัวหมดแล้วเนี่ยโอ้แล้วล้างไม่ออกเลยตัวดูดิ
ต้องไปอาบน้ำ ทำไมพี่สำรันไม่กลับท่าเดิมอ่ะ
เสียวเสียวขาเสียว
ไอ้กลับท่าเดิมไงง้างขนาดนั้น
รอเป้าไว้มีคนรอเป้า happy happy คนรอเป้า
Oh my god!
คนรอเป้ารอเป้า แม่มาแล้วตีหงายโคตรตลกเลยเชื่อไหม
ท้าพี่ชาติหน่อยว่าพี่ชาติทำตามตัวได้เปล่า
อ่ะกล้าหรือเปล่าทำแบบเนี้ย มาดิ
อ่อน
กล้าเปล่า
อ่ะ
มึงไปเล่นคนอื่นกันไป
ได้หมดแล้วเขาทำได้ทุกคนอ่ะมีแต่พี่เนี่ยที่จะทำไม่ได้
จริงไหมเนี่ย
พี่คนอ่อน
จริงไหมเนี่ย
นี่มา
เห็นปะเขาถอดเสื้อกันหมดพี่ไม่ถอดเสื้ออยู่คนเดียวพี่ทำไม่ได้หรอก
มันมีอะไรที่กูทำไม่ได้บ้างบนโลกใบนี้
มาดิ มาดิมาดิเนี่ย
กูขี่มอเตอร์ไซค์เป็นนะเว้ย
ไหนดีวะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นก็ใช่ว่าจะ
ไหนดีวะ
ขี่
ทำท่านี้
เก่งนะเว้ย
ขี่เก่งด้วย
นี่ดีกว่าตัวใต้ร่มเงานี่โอ้ยสัตว์
แต่ท่าเนี้ยถอดแว่นก่อนดีกว่า
ตายเข้าตา
ไม่เข้า
เนี่ย
แต่มันต้องใช้ทักษะมันต้องใช้
ใส่ไม่ได้อ่ะ
นี่อะไรวะเนี่ย
ทักษะสูง
นี่มาดู แค่นี้ นี่ นี่ทำได้ป่ะ
โอ้โห
เอียง เขาเรียกว่าท่า
นี่
แพลง
แทงข้าง เอ้ยเนี่ยมันง่ายเกิน
ง่ายเกิน
ไก่แค่นี้ทำไมมันทำไม่ได้นี่
ถ้าลองดูดิ
เอียงเยอะๆเอียงเยอะ
พี่เห็นผมหรือเปล่า ขาอยู่แทบจะถึงทะเลทราย
โห นู่นมึงเห็นโขดหินนู่นไหม
อ่ะ
เดี๋ยวขากูอยู่นู่นเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ๆเอียงน้อยเกิน
โอ้โห อย่างนี้ใครก็ทำได้ก้มหัวด้วยขาไปอีกขาไปอีก
ไกลๆไกลๆ
ขาไปอีกใช่ใช่ขาไปอีกเออขาไปอีกไปอีก
ได้แล้วไง
ใช่
ตัด มึงนั่นมึงตัดทำเหี้ย คนกำลังจะทำได้อยู่ ไอ้ผาย หนุมานถวายแหวนไง
ลอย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 เลยครับ
A few moments later.
เหลืออีกหนึ่งคนที่ยังไม่เคยผ่านการทดสอบงานนี้
ทำอะไรกันอ่ะโอ้ยงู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 ไม่มีคนละคลิปกัน <laughs> นี่พ่อเพราะว่าพ่อแก่ไหม เขาไม่ได้มีแต่คนว่าพ่อยังตายังลุงยังกงยังเรียกหมดแล้วเสียหมดแล้วเสียหมดแล้ว
ก็อย่างนั้นแหละ
เสียหมดแล้วนี่
ทำไม
วันนี้จะมาขอทดสอบหน่อยว่าแก่หรือเปล่าแค่ทำแค่นี้ปกติวัยรุ่นเขาทำได้ไง
นั่นน่ะ
คนแก่เขาทำไม่ได้หรอก
ไหน
เนี่ยพี่
ฮะ
เนี่ยคนแก่ทำไม่ได้
พ่อทำไม่ได้หรอกมั้ง
รอบที่แล้วทำอ่ะพ่อ
เฮ้ยปีนเลยเหรอ
เดี๋ยวนะคนไหน
มันไม่ใช่การทดสอบจากฝั่งอเมริกา คนอเมริกาเขาทำอย่างนี้
อ๋อ วันนั้นน่ะพวกผมอะทำไม่ได้เลย
แขนนี่สั่นดิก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 อ่ะ
ความรู้น้อย
เออ ใช่ต้องยืนตรงๆนี่ดูท่านี่อย่างนี้
เย็บเย็บ
ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมือเดียวมือเดียว มือเดียว
สองมือไม่ได้
มือเดียวนี่เดี๋ยวหัวฟาดทางเนี้ย นี่มือเดียวไหน
ถอดแว่นก่อนไหมเพราะว่าบางทีโกง
สั่นแว่นขยักเลยนะ
เดี๋ยวโกงต้องถอดแว่น
สั่น
มันไม่มีหรอกแรงกูเหลือเฟือ
ไหน
ฝากไว้ก่อนดีกว่า
เฮ้ย
จับภาพไว้นะ
เอาจริงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขาเตียมไอ้สัตว์
นี่แหละถ้าคนหนุ่มจะไม่ล้ม
โอ้
เอาอีกรอบ
โห ไอ้ชาติ
ฮะ
มา เขาบอกคนหนุ่มไม่ล้มคนแข็งแรงเดี๋ยวจะว่าไอ้ยิ้มอ้วน
ดูดู
ดู
เอาอันนี้
ดู
ผักสิ เอาผักสิ
มึงทิ้งตัวหน่อยเต้ ไอ้สัตว์มึงไม่ทิ้งมึงก็
เอา เอา เอาพร้อมเอาเร็ว
มึงจะเก่งทำไมอ่ะ ไอ้สัตว์มึงเก่งทำไม ไอ้ แย่กูทิ้งตัวถ้ากูอย่างนี้กูก็ไม่ล้มไอ้เจมไอ้สัตว์แม่งกูทิ้งขนาดนี้
คนแก่ทำไม่ได้ครับแบบนี้คนแก่ทำไม่ได้ผมรับประกันเลยว่าคนแก่แบบทำไม่ได้
ไหนทำได้คอมเมนต์มา
ใช่ใครทำได้คอมเมนต์มาเลย นี่คุณยังลองแล้วนะครับเรียกกงเหมือนเดิมแก่เจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะเมียจ๋าปิดคลิปให้ด้วยมึงอ่ะเปิด มึงเล่นแขนเขาเนี่ยเคล็ดไป3 วันเลยนะมึงตบไม่เป็นเนี่ยมึงดูคลิปมาไม่จบ
ตบย้อน
ไอ้เหี้ยแม่งตบย้อนแขนแทบหัก โอเค
ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe มาเยอะๆนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ